ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม KhunSun อีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ย ผมจะเล่นเซตก่อไฟเนาะซึ่งตาเนี่ยมันเหมาะกับการที่ออกก่อไฟมากๆ วันนี้คือผมมาเล่นโหมดถ้วยนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ผมผมอัด
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไว้ครั้งที่แล้วเนาะ มาดูกันว่าตานี้เนี่ยผมจะรอดกับเซตก่อไฟที่ผมจะออกหรือไม่ ซึ่งที่ผมออกเนี่ยผมเจอเป็นอ้อย offlane นะทุกคน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ถ้าใครอยากดูแล้วก็ไปรับชมในเกมกันเลยครับ ผม KhunSun ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้จริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ เว็บ ไซต์ เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม ROV วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี ก็ประมาณนี้นะครับ กิจกรรมฉลอง หนึ่งแสน ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกแจกจุกๆ มูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาท นำ Code ของผม KhunSun ไปใส่ตอนชำระก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก อย่าลืมไปใช้กันนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยเราทางด้าน offlane เราก็อยู่ที่เลนบนนะทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยเราเจอเป็นอ้อย offlane นะครับ อ่า โอเค อย่าแล้วก็จะจบบนนะ แล้วก็เคลียร์ creep ไปครับ เราเจออ้อยเนาะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวอ้อยนะครับ ถ้าเล่นเราเล่นเซตก่อไฟเนาะ จริงๆเซต damage แล้วก็เล่นได้ทุกคน แต่มันจะไม่คุ้มเนาะเกมนี้ ก่อไฟก็หลงเหลือแล้ว มีคิ อืม มีดูคิ เหมือนอ้อยจะมานะ ถ้าอ้อยมานี่อ้อยตายนะบอกไว้ก่อน โอเคมาจริง อ่า โอเค แล้วก็ยืน trade ไปเลยครับ เราก็สู้อ้อยได้เนาะทุกคน ช่วงต้นเกมเนี่ยอ้อยทำอะไรเราไม่ได้เนาะ กด stun นับ เรียบร้อย first blood นะทุกคน ก็วิธีสู้อ้อยเนี่ยสู้ไปเลยครับ ต้นเกมเนาะ ถ้ามันเข้ามาหาเรา ใช่ ก็ประมาณนี้เลยในการสู้กับ trade อ้อยนะทุกคน โอเค ตอนนี้เนี่ยผมก็จะขึ้นก่อไฟนะ อืม จริงๆ carry เราเลือกสจวตมาเนาะ ซึ่งซิลอ่ะมันก็หยิบซิลมาเลยไง ผมผมตอนแรกผมคิดว่ามันจะหยิบคีร่ามาเล่นเนาะ แต่เออซิลก็ดีละ ถ้าเจอคีร่าก็อาจจะลำบาก โอเคครับ อย่าแล้วก็มาข้างบนนะเนาะ ต้นไม้ด้วย โอเคครับซิลจบบนนะ อันนี้คือเราเล่นเลยนะครับผม อุ้ยต้นไม้ขัด สวย อุ้ยมันไปไหนวะน่ะ ตามได้ปะ น่าจะได้นะทุกคน ปล่อยให้เพื่อนจัดการดีปะวะ มันขอตีเลยแล้วกัน โอ้ย ถ้าเป็นล็อกขามึงตายแล้ว ไม่เป็นไรฮะ ให้เพื่อนจัดการแล้วกัน สวยครับ แล้วก็มาขึ้นทำเลนบนต่อเหมือนเดิมนะ นาตยาเราเสียนะครับผม เออเสียช่วงแบบมังกร ทามี่มังกรเนาะ โอเค ต้นไม้แล้วก็กลับสถานการณ์มาได้ จริงๆผมน่าจะลงไปไม่ทันนั่นแหละ ให้เพื่อนตีกันไปเลยก็ได้ อ่า ดูก่อน โอเค แล้วก็เคลียร์ออฟเคลียร์ creep เราไปเนาะ แล้วก็ตี object เล็กของเรา โอเค ให้เพื่อนตีไปเลยครับ มังกรเนาะ เดี๋ยวเราเคลียร์ object เล็กเราก็ได้ สวยครับ อืม เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนดีกว่าแต่ต้องดูสเกตการเนาะเปิดแบบให้เพื่อนดูนะว่าอ้อยอยู่ไหน ตัดคลิปได้ปะวะว่าจะตัดคลิปมาตัดไม่ทันละ โอเคครับหยานเราตายเนาะซึ่งเราต้องไปเติมล่างละ อันนี้คืออ้อยไปข้างล่างแล้วเนาะไปตอนไหนวะ อันนี้คือผมต้องเปิดละ โยครับกดสตาร์ทครับ ขอสักตัวได้ไหมโอเคสวยได้คิกซี่เนาะ อันนี้คือผมน่าจะตายนะโดนเทนถ่ายพ่อป้อมเรียบร้อยครับไม่เป็นไรครับเราคุ้มอยู่ อันนี้คือเราก็ขึ้นมาทำ เลนบนเราต่อเนาะแล้วก็ตี object ไป เราตายก็ไม่เป็นไรครับแต่เราเสีย buff มังกรนะไม่เป็นไร ถือว่าแลกแลกกล้ากล้าเล่นกล้าเสี่ยง โอเคทุกคนแล้วก็เคลียร์ไปปล่อยให้อ้อยมันไปทำ ทำล่างเนาะ สี่นาทีละโอเค เหมือนเราจะไม่ได้บนนะเพราะเราไม่ได้ออก damage แล้วลองตีก่อนแล้วกัน เอ๊ะมันไม่ขึ้นบนมาเหรออ้อยเนี่ย หนีก็ได้บนฟรีกันนะ คลิปอย่าเพิ่งตายนะ โอเคสวย แล้วก็แบบตีไปครับอ้อยเหมือนจะชอบ อ่าแยกดันเนาะไม่แยกดันดิเล่นกับเพื่อน อันนี้คือมันตายนะถ้ามันมาสู้กับผมอย่างเงี้ย มันสู้ผมไม่ได้จริงๆอ่ะ อ้าวโอเคอันตีไปปล่อยมันเสียอันตีไปฮะ ถ้ามันโดนผมงัดยังไงมันก็ตายทุกคนจริงๆ โอเคเหมือนหยานเราจะมาช่วยปิดเนาะซึ่งอ้อยมาตีไปละหยานอันตีนะ เฮ้ยคิกซี่หลงเหรอเรียบร้อยตายสวยมันก็ตายสิครับ เหมือนผมจะได้สองป้อมไหมนะทุกคน โอเคสวยครับสวยงามสวยงามทันจิโร่เรา แล้วก็ เอา buff แดงเนาะ Allain ตัวหนึ่งที่ตี creep ค่อนข้างที่จะช้าทุกคนก็ต้องทำใจหน่อยในการเล่นเซตนี้ต่อไปก็จะขึ้นเป็นไกอาทุกคน ทำไมผมขึ้นไกอาเหรอก็ผมเจอซิลยังไงล่ะซิลแล้วก็อ้อยอ่ะมันขึ้นแล้วมันคุ้มไงทุกคน get ผมปะ โอเคครับอันนี้ผมก็ขึ้นมา standby ที่ข้างบนเนาะซึ่งผมจะเอาคิกซี่ทุกคนเห็นคิกซี่มันหลงก็เลยแบบเอาเลยละกันเห็นมันเลือด low ก็เรียบร้อยเสร็จเลย อันนี้คือผมน่าจะตายทุกคนจริงๆผมไม่น่าเดินมานะตรงเนี้ยอันนี้คือผมพลาดเอง ผมไม่น่าแหลมเลยเนาะคือเราตายหมดแล้วเหลือแค่ต้นไม้ตัวเดียวก็ยังงงวะก็ยังงงนะว่าตายกันได้ยังไง โอเคครับจังหวะนี้ผมก็มาเคลียร์เลนบนนะครับทุกคนโอเคเหมือนผมต้องไปช่วยล่างอะเหมือนล่างตายกันอีกแล้วทุกคน โอเค อุ้ยแต่นาตาย่าเราก็แบบฉีดกด skill หนึ่งรัวเลยเนาะ อันนี้คือเหมือนนาตาย่าเราจะตายแล้วเราต้องไปช่วยนาตาย่านะ กด stun นะ ยกครับผมโอเคได้ซิลเนาะ แล้วก็ช่วยเทนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ช่วยเทนดิช่วยนาตาย่าผิด <laughs> โอเคแล้วก็ได้ double kill มาทุกคนก็ ถามว่าเซตนี้เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับผมเอาไปใช้ได้เนาะแต่อย่าใช้พวกที่เจอกับฟอร์ลินกับยานะทุกคนไม่งั้นจะไม่ดี โอเคแล้วก็เคลียร์ ล่างมาฮะทำเลนบนเนาะ เฮ้ยคิกซี่อยากได้คิกซี่นะป้อมวะเอาดีป่าวะ วิ่หนีเหรอ อยากได้คิกซี่มากเลย ตีไปฮะตีป้อมไปก็อย่างที่เห็นนะว่า Allain เซตเนี่ยตีป้อมค่อนข้างที่จะช้านิดนึงแต่ก็ตีแตกนะ ต่อไปก็จะขึ้นเป็นดาบใหม่ทุกคนเหมือนตรงกลางจะเล่นกันอีกแล้วเอาซิลมาจากไหนเนี่ยซิลโอเคเสียล้างแล้วผมโดดเข้าไปแล้วไงถอยฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงยังไงยังไงอ้อยจะทำอะไรตาตาย่าเราเฮ้ย เอ้ยเพื่อนเราเล่นกันอีกแล้วขอตี buff แดงก่อนได้ไหมเพื่อน ใจเย็นเฮ้ยต้องเล่นจริงๆนะเนี่ยโอเค โอเคครับผมได้อ้อยมาเนาะ จริงๆผมควรไปช่วยให้เร็วกว่านี้เนาะแต่ผมลีลาตีมันก็ตีดาไม่ใช่ตี buff แดงเนาะ โอเคครับเหมือนตานี้เนี่ยจะขึ้นบ้านได้หรือเปล่านะ น่าจะขึ้นไม่ได้นะ สงสัยต้องรออีกนิดนึง เพราะนาตาย่าเราตาย ต่อไปเนี่ยผมก็ขึ้นเป็นขวานสโลนะครับ ไม่รู้นี่ผมขึ้นมาทำไมนะผมจำไม่ได้ละ น่าจะขึ้นมากันอ้อยมั้ง อ้อยกับเทนมั้งคนละตี อุ้ยเอลสูยิงไม่เข้าเลยทุกคนเห็นปะ ยิงผมไม่เข้าเลย แล้วก็เคลียร์ไปครับ ฟืบหลบหน่อยเค รู้สึกว่าตอนเนี้ยอ้อยกับซิวอะถ้าลุมผมอะยังไงมันก็สู้ผมไม่ได้ ตอนนี้คือแบบผมเกาะหนาจะจัด ทั้งมี damage ด้วยบอกเลยว่าสู้ผมไม่ไหวแน่นอน ยังไงครับจังหวะนี้ เทนไถเนาะ น่าจะไม่ได้นะตอนนี้น่าจะยังไม่มีไฟทุกคนแล้วก็แบบเคลียร์เลนไปก่อนเลยแล้วกัน โอเคครับจังหวะนี้คือผมเข้า อันนั้นเลยเนาะคิกซี่เลยเนาะแล้วก็เอาอ้อยนะแล้วอ้อยมันหลุดเดี่ยวมาโอ้โหเมื่อกี้ผมโดดลงสวยมาก สวยครับเปิดสวยมากทุกคนโอเค มันน่าจะติดก่อไฟผมตายมั้งเมื่อกี้อ้อย ที่มันหนีได้เมื่อกี้โอเคครับแล้วก็ดันบนมาเลยเนาะ เหมือนจะจบได้นะตานี้ โอเคดันมาเลยฮะ โอเคผมเพิ่งได้ขวานสโลมาเนาะ ยังไงดีครับซิล ulti เหรอ ulti เหรอ stun นะปุ๊บโอเคสวยเอาในป้อมได้ไหมเอาในบ่อได้ไหมไอเอลสูเนี่ย ตายเหอะ ชึบ โอเค สวยครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้เนาะเป็นก็เป็นเกมที่ผมเป็นตาที่ต้องออกเกราะไฟให้ทุกคน ออกเกราะไฟก็จะมีประสิทธิภาพอย่างนี้นะครับ ก็แบกเพื่อนไปเนาะแปดสองให้ทุกคน ตอนนี้เหมือนผมจะได้ เอ็ม วี พี ด้วย ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้คลิปใหม่ผม อันนี้ผมด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นคลิปที่ผมเล่นถ้วยนะครับผม ก็เป็นตาสองเนาะ ก็ถ้าใครชื่นชอบก็ เอาเซตผมมาใช้ได้เนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ เอ็ม วี พี ทุกคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอเคครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้คลิปนี้อยู่ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย